สวัสดีครับนี่ผมพุทธนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในรายการ PUD TV แล้วนะครับนะก็วันนี้อยู่ในหน้า Google อีกแล้วนะครับก็วันนี้ก็ เอ่อมีคอนเทนต์ที่ผม spoil ไปใน YouTube ครับผมนะเอ่อในคลิปที่มีชื่อว่างงนะฮะก็ ครับผมนะผมก็ได้ spoil ไปแล้วนะว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับคนหายนะครับนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครนะครับนะซึ่ง วันนี้ฮะ พวกเราได้รู้แล้วนะครับนะว่าคนนั้นเขาคือใครนะครับนะก็นี่ครับผมนะ คนที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะก็เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องเล่านะก็เป็นเรื่องเล่าที่ สนุกดีนะก็เหมือนเอา เอ่อของฝรั่งนะมาแปลเป็นไทยนะก็สนุกครับสนุกดีฮะก็ช่องนี้ก็มีชื่อว่า เรื่องเล่าเรื่องจริงครับผมนะโอ้โห นี่นะ เออเนี่ยนะผมผมจะขอสารภาพเลยนะว่าเนี่ยจู่ๆผมก็คิดถึงช่องเขานะก็เลยได้มาทำคลิปนี้นะก็โอเคผมนะเดี๋ยวเราจะ เข้าดูที่หน้าต่างกระทู้พันทิปกันเลยครับผมนะ นี่นะ นี่ครับผมนะ ที่มีคนถามมาว่านี่นะ ช่องเรื่องเล่าเรื่องจริง YouTube หายไปไหนอะคะนี่ครับผมนะ ก็อย่าเสียเวลาเลยนะเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลยครับผมนะก็เอ้ยลืมบอกไปนะว่านี่ก็อยู่ในช่วงประวัติไดอารี่ของผมนะครับนะอ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูประวัติกันเลยนะครับ นะ เรื่องเล่าเรื่องจริงหายไปไหน ประวัติของเขาไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด รู้แต่ว่ามีคนพากย์ที่เป็นคนเดียวกันกับช่องชีวิตสดใส และในวันที่ห้ามิถุนายนปีสองพันยี่สิบ จากการอ้างอิงของเพจ Facebook ของเขา และเป็นการโพสต์ล่าสุดก่อนที่เขาจะหายไปได้กล่าวว่า เนื่องจากปัญหาบางอย่างกับช่อง YouTube เราจะขอซ่อนวิดีโอทั้งหมดในช่องชั่วคราวเราจะพยายามแก้ไขทุกอย่างให้เร็วที่สุด แล้วหลังจากโพสต์นั้นได้โพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ต ทุกคนก็ได้รอกันอยู่หนึ่งปีเต็ม และจนถึงปัจจุบัน เนี่ยประวัติที่ผมหามาได้ก็สั้นมากเลยนะก็เพราะว่าช่องของเขานะใน YouTube เนี่ยมันหายครับผมนี่นะเราลองเข้าไปดูใน YouTube ครับผม นี่นะช่องเขาได้หายไปแล้วนะครับนะช่องนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อช่องว่าเออนี่ฮะเรื่องเล่าจากเรื่องจริงนะเราก็ไปดูครับผม ช่องนี้ก็นี่ฮะหนึ่งปีที่แล้วผมช่องนี้ก็หายไปแล้วนะครับนะผมก็ไม่รู้นะว่าช่องนี้เป็นช่องจริงไหมอาจจะเป็นช่องปลอมก็ได้ฮะใครจะไปรู้ฮะก็ นี่ครับผม เอ่อทำไมผมถึงรู้เป็นช่องปลอมฮะก็เพราะนี่ผมคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่เสียงไม่ใช่เขาเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปขึ้นมาให้ทุกคนดูนะ
ไม่มีอะไรที่ฉันชอบมันเลย แถมฉันยังไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยด้วย เอาจริงๆนะ ไม่มีอะไรเหมาะกับฉันเลย ฉันเลยลองหาสิ่งใหม่ๆ สนุกๆ ฉันลองทำอาหาร
นี่นะเสียงไม่เหมือนเลยนะไม่เหมือนแม้นิดเดียวครับผมนะโอ้โหแล้วนี่นะในประวัติของผมเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่านี่นะช่องของเอ่อเรื่องเล่าเรื่องจริงนะฮะก็เป็นคนพากย์เดียวกันกับช่องชีวิตสดใสนะเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อ คลิปของเขาทั้งสองคนมาเปรียบเทียบกันนะฮะ โอเคผมเดี๋ยวไปดูเลยนะ
ในตอนที่ฉันพบกับทิโมธี ฉันตั้งใจจะทำแบบเดียวกัน แต่เขากลับแตกต่างจากคนอื่น เรานัดไปเจอกันที่ร้านกาแฟ พอพบกัน เขาบอกว่าห่างจากโลก สิบหก ปีแสง ถ้าเทียบในระดับจักรวาล มันก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง ดาวเคราะห์นอกระบบนี้มีมวลมากกว่าโลกถึง ห้า เท่า และอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมันมาก
โอเคผมนะเมื่อทุกคนได้รู้ว่านี่ฮะทั้งสองช่องนี้เป็นคนเดียวกันแล้วก็โอเคผม ก็เป็นช่องที่มีชื่อว่าชีวิตสดใสนะครับนะก็โอเคผม นี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆทั้งหมดที่ผมหามาได้นะฮะก็ประวัติจริงๆของเขาน่าจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ผมไม่ทราบจริงๆนะว่าช่องเขาเนี่ยเป็นช่องจริงหรือช่องปลอมนะครับนะก็นี่ครับผมผมจะเอาอันนี้ไปเปรียบเทียบให้ทุกคนดูก็ไม่ได้นะเพราะมัน เออไม่ใช่ช่องเขาจริงๆครับมันเป็นช่องปลอมหรือมั้งฮะนี่ครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อใน หน้าต่าง Facebook ของผมนะที่ผมได้พูดไปนะ ว่า ช่องเขาเนี่ยจู่ก็ได้หายไปนะ ในวันที่ห้ามิถุนาปีสองพันยี่สิบนะครับนะ นี่ครับผม ทุกคนก็อาจจะสังเกตแล้วว่าเอ้ยพี่ครับทำไมถึงมีช่องเรื่องเล่าเรื่องจริงสองอันอยู่บนหน้าแท็บเนี้ยก็ ลองไปดูผมเนี่ยมันก็มีอยู่สองช่องนะ นี่ครับผมสองช่องเลยนะ นี่ฮะ เรื่องเรื่องจริงกับช่องเรื่องเล่าเรื่องจริงอีกครับผมแต่ช่องนี้มีคนติดตามเยอะกว่านะนี่ครับผม เนี่ยมีคนติดตามสองแสนเลยนะกับช่องนี้อีก สองพัน คนนะครับนะก็ นี่นะช่องนี้จะเป็นช่องเก่าของเขานะครับนะซึ่งทำไมผมถึงรู้เหรอก็นี่ฮะ นี่ครับผม ทำไมเขาถึงต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะแล้วทำไมคำศัพท์บางคำของเขานี่ใช้แบบแปลกๆนะฮะก็นี่ครับผมเราจะอ่านฮะเนื่องจากปัญหาบางอย่างกับช่อง YouTube ของเราเราจะซ่อนวิดีโอทั้งหมดช่องชั่วคราวเราจะพยายามแก้ไขทุกอย่างให้เร็วที่สุดนี่ฮะมันก็จะเป็นสำเนียงแบบ ฝรั่งฝรั่งนะครับทำไมเขาถึงต้องใช้อย่างนั้นด้วยก็ไม่รู้นะนี่นะครับ Let welcome all new member นะ นี่นะ มันจะเป็นฝรั่งหรือไหมผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะช่องนี้ก็น่าจะเป็นช่องแบบเกี่ยวกับฝรั่งอยู่แล้วก็เขาก็เอาฝรั่งกว่าเดิมอยู่ฮะโอเคผม กลับไปช่องนี้นะช่องนี้ ทำไมผมถึงการันตีเป็นช่องจริงก็นี่ผมสำเนียงฝรั่งเหมือนกันครับผมไม่สำเนียงอะเขียนแบบฝรั่งเหมือนกันนะ นี่นะ เนื่องจากข้อโต้แย้งอย่างฉับพลันกับ Google ช่อง YouTube เก่าจะถูกปิดอย่างไม่มีกำหนดและนี่คือช่องทางใหม่กรุณาลงทะเบียนเพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่เรื่องราวจะถูกอัปโหลดในแต่ละวันขอบคุณนี่นะเป็นคำศัพท์ที่แปลกๆฮะแล้วในวันที่เขาอัพเนี่ยก็เป็นวันที่แปดมิถุนายนปีสองพันยี่สิบด้วยนะ ห่างจากโพสต์นี้ เป็นเวลาเพียงสามวันเท่านั้นนะก็โอเคครับผม นี่นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเข้ามาส่องดูเนี่ยผมจะทิ้งเอ่อลิงก์เพจ Facebook ของทั้งสองช่องนี้ไว้นะ ก็ไม่รู้เป็นช่องจริงไหมก็เป็นช่องจริงนะโอเคผม เดี๋ยวเราจะเข้าช่วงทฤษฎีแล้วนะครับนะก็ นี่นะ ทฤษฎีที่คนคนแรกเนี่ยเขาโพสต์มาในกระทู้พันทิปนะฮะก็เป็นกระทู้นี้นะ อย่าเผื่อใครลืมนะ โอเคครับผมนะ เนี่ยกับความคิดเห็นแรกก็ เนี่ย เห็นมีปัญหากับช่องเก่าเขาเลยสร้างช่องใหม่ช่องใหม่ก็คือช่องนี้ผมเดี๋ยวเข้าไปดูฮะ นี่ผมเรื่องราวของฉันนะอ๋อช่องนี้ก็หายไปเป็นปีเหมือนกันนะครับนะก็เหมือนกับช่องที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นก็คือช่องนี้ครับผมเรื่องจากเรื่องจริงฮะแต่ช่องนี้ไม่น่าใช่ของจริงนะครับนะก็เพราะว่าผมเปิดให้ดูช่วงต้นคลิปแล้วฮะ โอเคผมนะ นี่ผมนี่คือของกระทู้คนแรกที่เขาได้กล่าวไว้นะก็เป็นช่องที่เงียบหายเหมือนกันนะครับนะนี่ผมหนึ่งปีแล้วจะไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะ โอเคครับผมนะ โอเคครับผมความคิดเห็นต่อไปก็จะเป็นเนี่ย พอมีช่องทางติดต่อเพจทวิตยืนยันไหมครับว่าเป็นของจริงฮะ นี่ครับผมก็น่าเป็นความคิดเห็นของโพสต์นี้นะ นี่นะครับนะความคิดเห็นที่สามก็มีอยู่ว่าเนี่ยลองดูช่องเรื่องเล่าของเราดูสิคะ เพราะว่ามีเม้นหนึ่งบอกว่าช่องเรื่องเล่าของฉันของปลอมและอีกเม้นหนึ่งบอกว่าช่องเก่าถูกลบเพราะที่อังกฤษเขาเลิกทำค่ะแล้วช่องเรื่องเล่าของเราเขาลงคลิปใหม่ทุกวันค่ะ โดยเขาบอกว่าจะลงคลิปเก่าสองคลิป และคลิปใหม่หนึ่งคลิปในหนึ่งวันค่ะเดี๋ยวส่งหลักฐานให้ดูค่ะ นี่ครับผม นี่ก็เป็นโพสต์ของเขาคนนี้นะก็ไม่รู้เขาชื่ออะไรกันครับผม ซึ่งเป็นนี่ฮะ ซึ่งลิงก์นี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ เนี่ย พอผมเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูกันเลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็จะเป็น สี่ศูนย์สี่ not found นะครับนะก็ ไอช่องนี้ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็อาจจะโดนลบไปแล้วฮะเพราะไอช่องเนี้ยของจริงแน่นอนครับผมนะโอเคครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดสามทฤษฎีฮะซึ่งถ้าไม่นับของคนนี้ก็จะเป็นสองทฤษฎีนะครับนะก็เดี๋ยวอีกหนึ่งทฤษฎีเนี่ยผมจะเอามาลงตรงนี้เลยนะก็เป็นทฤษฎีที่ผมตั้งสมมติฐานขึ้นมาเองนะครับนะก็ เนี่ย ทฤษฎีที่ว่านี่ครับผม ช่องนี้โดนซื้อช่องเพราะสาเหตุอยากดังแบบรวดเร็วนะนี่คือสาเหตุ ที่ช่องนี้หายไปนะครับนะโอ้ นี่คือความคิดของผมนะในความคิดของผมนะเพราะอะไร ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนติดตามช่องของเออเรื่องเล่าเรื่องจริงมานานก็จะได้รู้นะว่า ช่องเรื่องเล่าเรื่องจริงเนี่ยได้ทำแบบ คลิปเกี่ยวกับแบบฝรั่งบ่อยมากนะฮะซึ่ง ก็มีคนไทยเนี่ยมาติดตามช่องเขาเยอะพอสมควรเลยนะฮะก็เพราะ เรื่องเล่าของเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบ ตาตึงใจฮะถ้าเป็นคนติดตามแบบเก่าๆจริงๆนะก็จะรู้ว่าช่องเนี้ยจู่ๆก็ถูกเปลี่ยนชื่อช่องครับผมแล้วก็ถูกอัพคลิปใหม่นะชื่อช่องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วนะ ซึ่งช่องนั้นก็หายไปแล้วหายเงียบเลยครับผมก็อาจจะโดนปิดหรือไม่โดนแบนหรือไม่ก็โดนอะไรสักอย่างผม ไม่ก็ขายช่องทิ้งหรือไม่ก็นั่นแหละฮะ มีหลายสาเหตุเลยนะที่ ช่องของ เรื่องเล่าเรื่องจริงเนี่ยถูกซื้อช่องครับผมนะเออ ถ้ารู้เนี่ยจะรู้ว่าช่องเรื่องเล่าเรื่องจริงหายไปจริงๆนะ มันจะไม่เหมือนหน้านี้ผมมันจะเป็นอีกช่องหนึ่งครับมันจะเปลี่ยนรูปปกเลยนะ แล้วก็ชื่อช่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อช่องไปนะเป็นช่องชื่อช่องภาษาไทยเนี่ยฮะ โอเคครับผม นี่คือเอ่อทั้งสามทฤษฎีที่ผมตั้งทฤษฎีขึ้นมาได้ฮะหนึ่งทฤษฎีกับอีกสองทฤษฎีของคนอื่นนะฮะก็ โอเคผมก็ทั้งสองทฤษฎีเนี่ยก็ไม่ใช่ทฤษฎีครับก็จะเป็นคำที่เขามาแลกเปลี่ยนกันในกระทู้พันทิปครับผมนะ โอเคผม ก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ โอเคผมนะ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ